การ์ตูนชวนลูกรักโลกตอนเส้นทางประหยัด
พ่อกำลังทำอะไรอยู่อะครับ
พ่อกำลังศึกษาเส้นทางที่จะไปพบลูกค้าพรุ่งนี้ พอดีลูกค้าของพ่ออยู่บริเวณที่พ่อไม่เคยไปเลย พ่อเลยต้องมานั่งดูเส้นทางก่อน
จะศึกษาทำไมล่ะครับพ่อ ยังไงพ่อก็ต้องขับรถไป พ่อขับไป เดี๋ยวพ่อก็เจอทางอยู่ดี
ไม่ได้สิลูก การศึกษาเส้นทางในเส้นทางที่เราไม่รู้ก่อนการเดินทางน่ะ นั่นน่ะช่วยให้เราประหยัด
ประหยัดยังไงครับพ่อ
ก็เส้นทางในเมืองหลวงมีเส้นทางมากมายซับซ้อนแถมรถก็ติด เราต้องศึกษาเส้นทางก่อนที่เราจะเดินทางทำให้เราประหยัดเวลาและยังทำให้เราไม่เปลืองน้ำมันในการที่ขับรถวนไปวนมายังทำให้เสียงานอีกต่างหาก
พ่อผมเนี่ยรอบคอบดีจริงๆเลยนะครับ
ไม่ได้หรอกลูก นอกจากพ่อจะห่วงเรื่องการเสียเวลาและเสียงานแล้ว ทุกวันนี้ในเมืองหลวงของเรามีรถยนต์มากมาย มีแต่จะเพิ่มมลภาวะให้โลกของเรา อะไรที่ช่วยโลกของเราได้ก็ช่วยกันไป เรื่องเล็กๆน้อยๆ หากพวกเราทุกคนช่วยกัน โลกของเราก็จะไม่ต้องรับภาระหนักขึ้น
เราต้องช่วยกันรักษาโลกของเรา
สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน